ยูเรเนียนสามารถบอกได้ถึงอาชีพแต่ละบุคคล อาจารย์หายไปรอบนี้นะคะ ไปศึกษายูเรเนียนมา โดยการที่ว่าเอาดวงของอาจารย์นะคะ เป็นดาวที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์เลยค่ะ เพราะดาวเสาร์ของอาจารย์เนี่ยดาวกาลกินีเป็นดาวที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีสามารถมาทำให้ดีได้ นี่คือความดีและข้อเคล็ดลับของยูเรเนียน ทุกคนรู้ไหมคะทำอะไรให้ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเงินนะคะ ในเมื่อมันเป็นไม่ดีกับเราเนี่ยดาวยูเรเนียนสามารถบอกได้เลยนะว่าดาวเสาร์เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ดาวเสาร์คือเป็นดาวที่สามารถขายของเก่าได้ทำอะไรที่มันเป็นของโบราณได้ หรือเอาอะไรที่มันเป็นของมือสองกลับมาทำใหม่ได้อีก นั่นคือการเงินของดาวเสาร์เลยค่ะ ดาวยูเรเนียนสามารถบอกคุณได้ถึงชีวิตแต่ละคน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ จะมีดาวเสาร์ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างนะคะจะต้องอยู่ที่วันเดือนปีเกิดและพศเกิด เวลาเกิดและก็จังหวัดเกิดดวงคุณจะเป็นอย่างไร จะดีหรือจะรวยแค่ไหนค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าตัวเองมีโชคหรือมีลาภไหม อาจารย์ฝากติดตามนะคะ เพจอาจารย์ในหญิงถึกยูเรเนียนด้วยค่ะ บอกเลยนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เมื่อไหร่ที่คุณพลาดคุณจะพลาดโอกาสโชคดีนะคะ